สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินดินอีสานนะครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ สวัสดีพี่น้องปองปายนะครับ หลังจากที่บ่าวดินนะครับบ่ได้ลงคลิป สองสาม มื้อนะครับกะคิดฮอดคิดถึงเบิดสุขุสุขคนนะครับ เอฟ ซี ทางบ้านอีพ่ออีแม่ทางบ้านน้ำครับมื้อนี้บ่าวดินกับบ่าวบอยมาเฮ็ดนะครับ เป็นเสาร์ของวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือเก่านะครับ ดำหน้าพี่น้องพากันดำหน้า สองสามมื้อนี้พากันดำหน้านะครับก็เหลือแต่สามตะกาสองตาก็แล้วละครับ ก็เลยมาเลาะเบิ่งเห็ดซะก่อนครับมื้อนี้พักก่อนมื้อนึงครับบ่าวดินกับบ่าวบอยก็มาเลาะเบิ่งเห็ดเดี๋ยวมาลุ้นนำกันว่าสิได้เห็ดบ่ขอบคุณให้อื้อแห้งใจฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับสวัสดีครับ
อื
โอ้
อพี่น้อง
ยเห็ดปวกแดงพี่น้อง พุ่นนะ
ป๊าด
หลังจากบ่ได้มาป่ามาดงกับบ่าวบอยครับพุ่นนะ
ป๊า ดพี่น้อง
พุ่นพุ่นบ่าวบอยมิเตอร์โอ้ยพุ่นพุ่นพุ่น
โอ้ ยอ้ายอ้ายเอาใบไม้ออกแน่อ้าย
เกิดเต็มเลย
พี่น้องพี่น้องครับพี่น้องครับ
มาแล้ว มาแล้วเห็ดปวกแดงมันสิออกบ่าวบอย
โอ้ยหัวผมใหญ่นั่นพี่น้องดีนี่
พุ่นนะ พุ่นนะพุ่นนะ พี่น้องครับ
พี่น้องพี่น้อง โดนๆกันครับผมพี่น้องครับ เบิ่งแน่พี่น้อง
เข้าป่าสวยๆพี่น้องครับผมหมานแล้วครับ เห็ดปวกแดงเห็ดปวกฟ้านพี่น้องเอ้ย หลังมือนี่ทักทายพี่น้องของเสาร์ที่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมครับ เขามาป่าที่สวยบ่กับบ่าวบอยครับหมานแล้วพี่น้องหมานแล้ว นี่ครับ
ปวกแดงใหญ่ครับปวกข้างพี่น้อง
ปวกแดงพี่น้องดอกงามงามพี่น้องครับ
ไอ้ก็ต้องก็ต้องปากกาก็ได้ไอ้กินรถ ครับแค่จะดินน้อยๆกับพ่อ
กินมันหรอ
ครับผม
พี่น้องครับอะไรปากแห้งบ่าวบอยบ่าวบอย
พี่น้องเป็นอยู่ไกลๆบางหัวดีครับ
พี่น้องคนมาใกล้ๆนี่ครับ นะครับ
ดีครับขอบคุณครับแม่นพี่น้อง
ครับพี่น้อง แต่ปากแห้งบ่าวบอยก็จะนี่ไงปาก นี่พี่น้องเนี่ย
โอ้
พุ่นนะ
ยดอกบักใหญ่พี่น้อง
พอมูเนอะ หาไปแถวนี้มันออกเว้ยอะไรปวกแดง แดงจุ่มๆพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกแดงพี่น้องล่ะ ขาบางไงโชคหมาเลยพี่น้องครับ ขาบางไงเลยพี่น้องครับ ปาดพี่น้องพุ่นนะพุ่นนะเกิดเต็มโพดเลยพี่น้องเอ้ย
กินซอยกันพี่น้องกินซอยกันครับ
มาเด้อพี่น้อง
เฮ้ยเดี๋ยวกินอีกครั้งหนึ่งผมว่าผมพี่น้อง
กินหอดพี่นี่ กินหอดน้องกินหอดอีพ่ออีแม่ข่อยเด้
นะครับ
ดำหน้ากับเหลือสามตะกาครับบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบื้องหลายมือพี่น้อง มามือนี่กับมาเลยครับผม
โอ้ อ่า อ่า
ฮะ
คนเห็นกระจกอันกินอันเห็ดปวกดำเลย
เออเห็ดปวกดำมันออกมองเขาอัน น้องคนนั้นเพิ่นโทรมาบอกว่าอาจไปเบิ่งเห็ดปวกดำแน่เพิ่นน่ะ นี่พี่น้องเอ้ย
พี่น้องมันขาครับขา
นี่ตั้งซ่อนน้ำบาวดินบ่ครับ นี่นี่ โอ้ย เพิ่งเขาย่าง
ดอกงามพี่น้อง
ก้าวสาวขาเขามาพี่น้อง กับหมานโหลดปูญาเพิ่นเมตตาน้องบ่าวบอย
เอ้ย แม่นครับคุณครับผมพี่น้องครับ
พุ่นนะ พุ่นนะครับ ครับผม เห็ดไข่พี่น้องครับ ต้องหันให้เอาเห็ดปวกครับเอาเห็ดไข่ครับ พี่น้อง เห็ดไข่ดอกสวยๆเลยครับ ไข่เขียวครับ ดอกงามเลยครับ ไข่ครับ โอ้ดอกบักไงนะพี่น้องเอ้ย ครับ ไข่ครับ ไข่ครับ อืมแต่ดอกที่สวยเลยพี่น้องครับ ไข่ครับ ขี้หนอด เอฟ ซี ด้วยครับเด้อ ปวกแดงครับพี่น้อง เอาดินเห็นดอกเดียวครับพวกนี่ โอ้ย ดอกเดียวก็เกิดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับผม ใกล้ๆสองดอกครับผมดอกสวยๆเลยครับ คุณนะ อีกดอกนึงพี่น้อง จุ่มนึงครับ สองดอกนะครับบ่าวดินมา หล่อบังเฮ็ดไปแกง กับบ่าวบอยครับ นี่ครับนี่ ว้าว ก็ครับ ปลาอ้อมดงพอเฮ็ดเผิงแขกเฮ็ดเผิงนี่กูพี่น้องดอกหนึ่งโอ้ยแกงแซ่บแซ่บพี่น้องครับ อ่ะนี่กูหรือแขกก็เอาโหลดพี่น้อง ครับผม เฮ็ดเผิงเขากำดอกนี่พี่น้อง โอ้ยสวยๆพี่น้องครับ สวยๆเลยครับ เก็บไข่ดอกหนึ่งครับ โอ้ยขายาวๆเลยพี่น้องครับ ครับผม พึ่งน้ำอ้อยดอกหนึ่งครับอุ้ยดอกนี่พี่น้อง สวยๆเลยครับ พึ่งซาดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ สวยๆเลยครับบ้าบอยย่างพานครับ น่าครับ พึ่งฝานครับ ครับผม มาครับ พึ่งน้ำอ้อยครับ พึ่งน้ำอ้อย บานแล้วแต่ดอกมันก็ใส่ได้อยู่ครับ นะครับ ไข่จุ่มนึงครับ อืมเดี๋ยวเพิ่งแขกครับ ดอกสวยๆเลยครับ แขกครับ อืมเดี๋ยวแต่ดอกมันครับ อืมพี่เพิ่งแขกพี่น้อง สวยเลยครับ ปาดพี่น้องครับ อืม เห็ดเพิ่งเขากำดอกนี่ แบบสวยๆเลยครับ ดอกนี่ครับหนึ่งดอกอุ้ย ขึ้นยางอะไรแล้วครับ โอ้เอาไว้เป็นเสือซะครับ แต่เพิ่นก็ยังแข็งๆครับ แต่ว่าบ่าวดินเบาดอกครับ เฮ้ยพี่น้อง บ่าวดินมาพอเห็ดปวกแดงกำลังบานครับพุ่นน่ะ ดอกที่สวยเลยครับ บานแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ โรยครับพุ่นน่ะ พุ่นพุ่นพุ่นพี่น้อง พุ่น พุ่นโอ้ พุ่นครับเดี๋ยวบ่าวดินเก็บมาเด้อครับ ครับผมดอกที่สวยเลยครับ โอ้ แกงเมียใส่หน่อไม้ส้มสุดยอดเลยครับ ครับ พี่น้อง ครับปวกแดงพี่น้องเฮ็ดปวกแดง คิดแต่มันขี้ ครับผม ครับ อืมขาที่สวยเลยพี่น้อง ครับ บ่าวดินก็สิดึงเอาเลยนะครับ น่ะปวกแดงครับ ถอดถอดเอาโหลดนะครับพี่น้องครับ ครับผม พี่น้องครับ โอ้ยเห็ดผงไข่ดอกนี่สวยๆเลยพี่น้อง ครับ ผงไข่ครับ ครับผม บ่าวดินกับสิกลับละครับพี่น้องครับ ยุงหลายหลายพี่น้องโปเบิด แขนลายอายเบิดละครับ เฮ้ย ยุงกัดนะครับ บ่าวดินขอบคุณ เอฟ ซี นะครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณอีพ่ออีแม่ทั้งบ้านเด้อครับที่เป็นกำลังใจให้บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานล่ะครับผมมื้อนี้บ่าวดินกับสิกลับละครับเดี๋ยวบ่าวบอยกำลังออกมาครับ ผลงานการเก็บเห็ดหลังจากบ่ได้มาหลายมื้อละครับพี่น้องครับ ครับบ่าวดินก็ได้ เห็ดปวกแดงเห็ดเพิงน้ำอ้อย แล้วก็ เห็ดเพิงไข่ครับเห็ดปวกแดงสองหมู่ครับ ไอ้แกง ใหญ่เติบอยู่พี่น้องครับ หนึ่งกระตาน้อยนะครับนะครับหลังจากบ่ได้ มาเฮ็ดคลิปสองมื้อนะครับบ่าวดินกะยากน้ำดำหน้านะครับกะเวียกหลายอย่างหลายแนวนะครับ ลุกกากับบ่าวบอยลุกบ่าวโจนะครับน้องเมฆน้องไอ้ก็ลุกซอยกันแล้วก็ดำอยู่สองมือนะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่สองไฮแล้วครับเป็นไฮที่สามเป็นไฮตะกาครับ กะมืออื่นบ่าวดินก็สิลุกกาอีกนะครับสองมือนะครับก็สิแล้วล่ะก็สิได้ลงมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องอย่างเต็มที่นะครับ ฝากเป็นแรงเอื้อแข่งใจให้ฮอยดินถิ่นอีสานในเด้อพี่น้องล่ะกะบ่าวบอยแดนดินอีสาน น้องเมฆน้องไอ้เจ็ดนาทีอีสานพาเลาะนะครับลูกหลานบ้านน้อยๆสามหลังเป็นแห้งเอื้อแข่งใจให้ลูกให้หลานในเด้อครับบ่ได้เฮ็ดคลิปสามมื้อคิดฮอดคิดถึงพ่อแม่พี่น้องคิดฮอดคิดถึง เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับพี่น้องร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงเด้อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ